สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่วงนี้ชมข่าวในพระราชสำนักครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานสคส ที่ทรงประดิษฐ์ขึ้นด้วยพระองค์เองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นข้อคิดแก่ปวงชนชาวไทยครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานสคสพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แก่ปวงชนชาวไทย โดยทรงออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์ มุมบนซ้ายเป็นรูปนางมณีเมขลา และมีข้อความถามพระมหาชนกที่กำลังว่ายน้ำอยู่กลางมหาสมุทรว่า นี้ใคร เมื่อแลไม่เห็นฝั่งก็อุตสาหะ พยายามว่ายอยู่ท่ามกลางมหาสมุทร ท่านรู้อำนาจประโยชน์อะไรจึงพยายามว่ายอยู่อย่างนี้นักหนา จากนั้นเป็นข้อความซึ่งเป็นคำตอบของพระมหาชนกว่า ถึงจะมองไม่เห็นฝั่ง เราก็ต้องพยายามว่ายอยู่ท่ามกลางมหาสมุทร โภคะทั้งหลายมิได้สำเร็จด้วยเพียงคิดเท่านั้น และมีข้อความพิมพ์ด้วยอักษรตัวใหญ่ว่า ขอจงมีความสุขความเจริญ Happy New Year มุมล่างขวาเป็นรูปปูตัวใหญ่หนึ่งตัว รายล้อมด้วยลูกปูตัวเล็กอีกสามตัว กรอบของสคสใบนี้เป็นรูปกุญแจซอน มีข้อความกสเก้าปรุง ยี่สิบเก้า หนึ่งหก ห้าเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อยู่ในกรอบเล็กท้ายสคสนี้ด้วย
และหนึ่งขวบปีที่ผ่านมานะครับคนไทยทุกหมู่เหล่าถูกมรสุมเศรษฐกิจโหมกระหน่ำจนทำให้ขวัญ